ประกอบมื้อวานได้รื้อออกอีกคือเก่า บ่ได้ล้างคาบูเสร็จแล้ว หันใจบ่โล่งเลย รื้อออกเบิดเลยบัดนี้มื้อนี้ รื้อคาบูออกแล้ว รื้อคาบูออกแล้วพี่น้อง สิล้างคาบูใหม่ พู้นน่ะ มึงเนี่ย ขี้ฝุ่นเต็มอาญะเลย ขี้ดินแบบ ข้างใน หลายครับ
มาแล้ว ไอติมไหม
ขี้ฝุ่นน้อง พู้นน่ะ ขี้ฝุ่นเต็มอาญะเลย
มันก็ต้องได้ละแม่เนาะ
หมุน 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 หมุนออก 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 เลอะเทอะเลย ดำปื้อๆ เลย ทั้งข้างนอกข้างใน ล้างไฟสุด ไฟล่าสุด ตั้งปีไหนวะ ปี 62 ล้างปี 62 คาบู
น้ำสองถังสิ สองถัง 24 24 แม่ได้หาบหนึ่ง นายเอ้ย ได้ปลาเขาไปจะตกบ่ดีครับ ไม่ใช่อันนี้แดงนี่ ได้หยา ได้หยา บ่มี เอาดีนะแม่เจ้า
ถู ถู ถูข้างนอกก่อน ข้างในยังล้าง
ตอมตายแล้วนะ ตากู มาอีกสิ มาอีกมา ให้ บ่าย 3 แล้วตัวนี้
ขึ้นแล้ว หมุนเข้าไปให้สุด ให้สุดทั้งสอง ตัวนี้ถอยออกมารอบครึ่งหนึ่ง โอเค ขัน ขันประกอบ ประกอบ โอ้ เสียงรถแห่ เสียงรถแห่แฮงเงียบแฮงดังว่ะ เอาแล้วยาวรถแห่ ของไผกระดังมาถ้าเงียบๆต้องเสีย ถ้าอากาศเงียบๆต้องเสีย เสร็จเครื่องไม่ร้อนเครื่องแล้วรถแห่
ลำดวนนี่ดีอยู่ตั้ง ลำดวนบ่ ไล่ไล่
นิวเยียร์คือบ่ใส่กางเกง
คือว่าบอกมันไปขี่ไปท้ายมันสุดนี่น่ะ หอมแอม มึงก็บ่เบิ่งน้องแน่น่ะ มันไปบอกมันขี่มันแล้ว มันทั่วได้เปียง
ขัน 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 เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อีนิ้วมันขี่บ่ บ่ขี่ก็ไปล้างดาก ไปล้าง
พาน้องไปล้างก้นเร็วๆ
ไป พามันไปล้าง
ได้วะ น่าสิได้เนาะ ลองกันบัดนี้ ใส่ได้แล้ว ใส่แล้วพี่น้อง คาบูตัน ว่าสิไปสวนไปบ่ฮอดเลย ออกจากเฮือนได้อยู่ประมาณ 10 เมตรนี่ละวูบเลย มื้อเช้า วูบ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 ไปบ่ได้เลย จับมารื้อออกมั่ง ฮอดกาบเอียงออกเบิด เอาไปล้างใหม่ เอาล้างฮอดคาบูไปแล้วบัดนี้ ใส่ได้แล้ว ม่วนกว่าเก่าเลย